อ้ายมามื้อนี้เป็นจั่งใดน้อยังโสดคือเก่าบ่น้อง
แม่น
จักเปอร์เซ็นต์
ร้อย
ร้อยเปอร์เซ็นต์สาวเลดบัดนี้จักเปอร์เซ็นต์เจ้าโสด
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เวลาไปนอนก็ไปนอนนำกันกลางคืน อ่าซุมื้อนี่ละมีหลายบ่ผู้บ่าวมาเล่นน้อง
บ่
บ่มีแล้วบ่
แม่น
นอนนำกันจักคนเนาะ
สี่คน
สี่คนผู้สาวนอนแต่บ่มีผู้บ่าวมาเล่น
แม่น แม่น
หมู่บ้านของน้องนี่บ่มีผู้บ่าวบ่หรือว่าจั่งใด
มีอยู่แต่
มี ฮะ
เขาบ่ได้ไป
อ๋อเขาบ่ได้ไปหา
แม่น
คันผู้บ่าวไปหานี่ต้องลุกเลยบ่
ลูกแหละ
โอ้สมมุติว่าผู้บ่าวอยากมาเล่นน้องนี่คันผู้บ่าวอายุรุ่นใหญ่ๆไปเล่นได้บ่
ได้
อ๋อก็ลุกอยู่เนาะอืมพี่น้องเอ้ยคันผู้บ่าวไปเล่นนี่เขาดึงเอาหรือว่าจั่งใดเขาเอิ้นชื่อบ่
เขาดึงเอา
ดึงเอาเลย โอ้แสดงว่าตัวได้มักดึงเอาเลย
แม่น
นี่
ตัวไหน
ทุกคนเลยก็คือว่าสมมุติว่าข้อยมักเจ้าข้อยต้องดึงเจ้าเนาะ
แม่น
คันถึกใจลุกคันบ่ถึกใจจะได้บัดนี้บ่ลุก
บ่
สบายดีผู้สาว
สบายดี สบายดี
สบายดีเฮ็ดหยังอยู่เนาะผู้สาว
กินข้าว
กินข้าวหากันมาแต่ไสนี่น่ะ
มากะฮะ
ใช้นางลิ้นบอกว่ากินข้าว
กันมาแต่ไสนี่น่ะผู้สาว
บ่ได้มาแต่ไสอยู่เรือนนี่แหละ
อยู่เฮือนอ๋อกินข้าวกับหยังมื้อนี้น้องคืองามแท้
กินข้าวกับแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้โอ้ผู้ใดแกงหน่อไม้น่ะผู้ใดเฮ็ดแกงหน่อไม้น่ะ
ผู้นี้
ผู้นี้โอ
ผู้นั้น้
อันเจ้า
สาวกกคนงาม
เจ้าชื่อแนวใด
ข้อยชื่อแรด
สาวแรด
แม่น
ผู้นี้ได้ชื่อแนวใดนี่น่ะ
ชื่อกบ
สาวกกคนสวย <laughs> สาวแรดคนงาม
เป็นพี่น้องกัน
สาวแรดเจ้าอายุจักปีแหละสาวแรด
พี่น้องกัน
สิบห้าปี
สิบห้าปี สาวกกคนสวยจักปีเลยเจ้า
สิบห้าปี
สิบห้าปีนี่ปีหน้าสิเอาผัวเนาะ <laughs> อันนี้เดี๋ยวพอสาวลาวพี่น้องสาวอายุสิบห้าปีอ่าน้องๆก็หากะมาแต่หาหน้าไม้ก็เลยเกงกินนำกันทุกคนเลยอยู่ไสสาวดอนไปไสสาวดอนนะ
อยู่เรือนมัน
ฮะ อยู่เฮือนบ่
อยู่เพื่อนเล่า
อ๋อเพราะว่าอ่าสาวกกสาวสาวแรดกับกับสาวดอนกันนอนนำกันบ่ฮะนอนนำกันบ่
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ยสาวโสดนอนนำกันเด้อพี่น้องสาวน้อยพี่น้องก็คืออายุสิบห้าปี
แต่เคยมาเห็นผู้สาวบ้านพูนมังมีแม่นบ่แม่นบ่พูนมังมีแล้ววันนี้นะ
แม่น เลยอยากไป
ป้าพี่น้องผู้สาวบ้านพูนมังมีมีแต่คนงามๆทุกคนเลยบ่เคยหากันมาครั้งแรกเลยนี่ เป็นพี่น้องกันบ่สองคนนี่
บ่แม่นเป็นหมู่กัน
เป็นหมู่กันเฮือนไผนี่ซะ
ทำไร
เออเฮือนเฮือนสาวแรดนี่โสดบ่
โสด
จักเปอร์เซ็นต์ความโสด
ร้อยเปอร์เซ็นต์
จีบได้บ่
จีบได้
จีบตอนนี้ก็ได้บ่
ได้
โอ้เนาะ
กระดองจะเอาตอนแรกกระดองนะ
เสื้อเสื้อแดงนะบ่ได้เด้อเสื้อแดงนะ
ของไฟสีแดง
เสื้อแดงนะเฮามาแล้วเสื้อแดงนะ
สาวอะยัง สาวกกก็โสดบ่
แม่
นี่เห็นบ่
เจ้าก็เว้าแน่มีแฟนแล้วเจ้าก็เว้าแน่
จีบจีบได้บ่ จีบได้บ่
ได้
น่
เฮา
นี่
า
อย่าบ่ได้ได้เฮาบ่ได้ได้
เห็นบ่ผู้สาวว่าเปิดใจโสดจะว่าแฟนแฟนเจ้า
เฮา เฮา เฮาหมายไว้แล้ว
อืมใครอยากจีบก็คือจีบได้เนาะผู้มีผู้บ่าวเนาะทั้งสองคนแม่นบ่ เออยังโสดทั้งสองคนพี่น้องเอ้ย้
เธอเป็นแฟนฉันแล ว
มีไผมีผู้บ่าวดอกเนาะ
ขอห้องเพลงได้
ถ้าหากว่ามีผู้บ่าวมาจีบนี่ค่าดองแพงอยู่บ่
บ่แพ้
จะเอาจะเอาตัวได้เนาะ
เท่าใด ห้าพันกีบก็พอ
ห้าสิบพันค่อยมันเร็ว
อืม
เพราะว่าห้าพันกีบก็เอา เอาบอกคันเอาคอยสิมันไว้เลยได้ เจ้าเอาคอยสิมันไว้เลยได้นี่ห้าพันกีบนะมื้ออื่นมือเพิ่นคอยได้ เมื่อบ่
เมื่อ
อ้าย สันเจ้าอย่าเสียใจเด้อ
นะ
เออ
นะเลยโย
นั่นเลยยาว
โอ้
เสียใจแล้วบัดนี้เจ้าเนาะ
บ่จะว่าแท้บ่ค่าดองบ่แพงอีหลีบ่เท่าใดค่าดองนะ ฮะ อยากฮู้ค่าดองนะว่าถ้าหากว่าแบบถึกใจกับผู้บ่าวนะค่าดองเท่าใด สแลด เจ้าเท่าใด
ห้าพันก็พอ
อ้าวบาทนี่
นี่ ห้าพันบาทบ่
ห้าพันล้าน
ฮะ
ห้าพันห้าพันกีบ
ห้าพันกีบอื้
ห้าพันกีบโอ
ม
ห้าพันกีบพี่น้องเอ้ย
ห้าพันกีบก็พอว่าซั่น
อืม
บ่กล้วยนะมีสิทธิ์อยู่แบบนี้นะ
ห้าพันกีบก็คือห้าสิบล้านอยู่
ข้อยนะมีสิทธิ์อยู่แบบนี้นะห้าพันกีบนะ ห้าสิบล้านนะโอ้สู้บ่ไหวดอก ขายหยังก็บ่พอดอกเงินค่าดองประมาณนั้น ห้าพันกีบนะพอได้อยู่พี่น้องเอ้ยถือว่าบ่ฮู้ว่าน้องๆเพิ่นเว้าหยอกหรือว่าเว้าอีหลีเนาะห้าพันกีบนะ เว้าแท้บ่ นานเว้าหยอกเลยกันซั่น
ห้าพันกีบก็คือห้าสิบล้านนั่นแหละ
อืมโอ้ยไผสิไปเอาอ่าเงินค่าดองห้าพันกีบเนาะ
แม่นซื้อยังบ่ได้
อย่างต่ำกว่าสิบล้านเนาะแม่นบ่ อืม ยังได้อิ่มหรือบ่กินข้าวนะ
อิ่มแล้ว
คือปะเลยบัดเห็นสุมคอยขึ้นมาแล้วปะเลยบัดนี้บ่กินเลยเด้
เห็นสุอายมาน้องก็อิ่มเลยกินข้าว
อายบ่ บ่กล้ากินนี่บ่บัดนี้ ฮะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วว่าซั่น ผู้สาวจนบ่กล้ากินข้าวบัดนี้โอ้ยเนาะ
น้ำยังนี่น้อง น้ำสร้างบ่
บ่
น้ำพ่น ฮะ น้ำยังนี่นะเจ้ากินนะ น้ำมันเลย
น้ำดื่ม
เด็กง่วย
เออ
เด็กล่อบ่
ได้แล้ว
เด็กล่อคือน้ำสร้างทุกคนเลย น้ำมันออกจากอ่าสลับหินเลยว่าแต่หางใหม่ทุกคนแบบเขาเจ้าดำรงชีวิตอ่าตักน้ำกินก็คือตามห้วยตามอ่าดงพี่น้อง อ่าเอ้ยเจ้าชายเช็คไปเข้าเมืองบ่
แม่น
อ๋อไปซื้อหยัง
บ่รู้
บ่ฮู้ ตอนนี้ข้อยเห็นเจ้าคือหากนมาแต่ไร่ที่สวน แม่นบ่
แม่น
มาแต่ให้หรือว่าไปเอาหน่อไม้
ไปเอาหน่อไม้
ไปเอาหน่อไม้
เออไปเอาหน่อไม้
อ๋อได้อาหารแล้วแกงกินนำกัน
โดย
นี่ทุกคนอันนี้สาวเลดอายุสิบห้าปีเจ้าเรียนจบห้องใดเนาะ
บ่ได้เรียน
บ่ได้เรียนอ้าวเจ้าคือเว้าภาษาลาวได้ ฮะ
จะเป็นลูกหลานคนลาวเนาะ
บ่
บ่เคย
เป็นคนเผ่าบรู แม่นบ่ เว้าลาวได้อยู่ เขาบอกว่าโสดอยู่
เอา
ข้อยมีสิทธิ์จีบได้
สาวกก ไอมาเมื่อนี้เป็นจั่งใดน้อยังโสดคือเก่าบ่น้อง
แม่น
จักเปอร์เซ็นต์
ร้อย
ร้อยเปอร์เซ็นต์สาวเลดบัดนี้จักเปอร์เซ็นต์เจ้าโสด
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์อ๋อสาวโสดอายุสิบห้าปี เวลาไปนอนก็ไปนอนนำกันกลางคืนอ่าซุมื้อนี่ละมีหลายบ่ผู้บ่าวมาเล่นน้อง
บ่
บ่มีแล้วบ่
แม่น
นอนนำกันจักคนเนาะ
สี่คน
สี่คนผู้สาวนอนแต่บ่มีผู้บ่าวมาเล่น
แม่น แม่น
หมู่บ้านของน้องนี่บ่มีผู้บ่าวบ่หรือว่าจั่งใด
มีอยู่แต่
มี ฮะ
เขาบ่ได้ไป
อ๋อเขาบ่ได้ไปหา
แม่น
คันผู้บ่าวไปหานี่ต้องลุกเลยบ่
ลุกแหละ
อ๋อทุกคนเลย
ถ้าบ่ลุกบ่ได้บ่
ถ้าบ่ลุกบ่ได้บ่น้อง
บ่ได้
บ่ได้
ตอนแรกน่ะข้อยสิมานะลุกบ่
ลุก
โอ้นะนอนอยู่ไสนอนอยู่ไส
<laughs> อ่ะสมมุติว่า
นอนอยู่เรือนอันนี้
อยู่ไสเฮือนสาวอันนี้สาวหยังสาวกกนี่อยู่ไส
อยู่พู้น
อยู่พุ่นเนาะโอ้
สมมุติว่าผู้บ่าวอยากมาเล่นน้องนี่คันผู้บ่าวอายุรุ่นใหญ่ๆไปเล่นได้บ่
ได้
อ๋อก็ลุกอยู่เนาะอืมพี่น้องเอ้ยคันผู้บ่าวไปเล่นนี่เขาดึงเอาหรือว่าจั่งใดเขาเอิ้นชื่อบ่
เขาดึงเอา
ดึงเอาเลยโอ้แสดงว่าตัวใดมักดึงเอาเลย
แม่น
นี่
ตัวใด
ทุกคนเลยก็คือว่าสมมุติว่าข้อยมักเจ้าข้อยต้องดึงเจ้าเนาะ
แม่น
คันถูกใจลุกคันบ่ถูกใจจะได้บัดนี้บ่ลุก
บ่ลุก
โอ้
ลุกคือเก่าบ่หรือว่าบ่ลุก
<laughs> ลุกคือเก่าทุกคนเลย
ลุกเนาะ
ลุกเนาะ
ลุกตามเว้าง่ายๆคือลุกตามมารยาทเนาะ
มารยาท
อ่าถ้าเราบ่ลุกก็คือแบบเขาเว้าคนขี้คุยอ่า
คนใหญ่มาเด้ แม่นทุกคน
อันนี้แบบลุกตามมารยาทถึงจะแม่นผู้บ่าวหรือว่าบ่แม่นผู้บ่าวก็ต้องลุกเนาะแม่นบ่
แม่น
อันนี้นะถือว่าเป็นผู้สาวรุ่นน้อยบ่ผู้สาวอ่ารุ่นน้อยอายุสิบ
แม่น อายุ ผู้สาวขึ้นใหม่
ผู้สาวขึ้นใหม่อ่า
อายุสิบห้าปี
อายุสิบห้าปีเนาะ
อาจจะเป็นสาวแล้วในเขตชนบทคันสิบแปดปีเขาบอกว่าผู้สาวเฒ่าแม่นบ่น้อง
สิบห้าปีนี่ถือว่าแบบเอาผัวได้เลยเนาะแม่นบ่ถ้าเราอยากสร้างครอบครัวแม่นเอาได้แม่นอืมเอาได้ทุกคนเลยอยากมาแต่งก็แต่งได้เลยถ้าว่าคุยแบบถูกใจกันเนาะก็ไปอยู่เรือนผัวเลยเด้ในเขตนี้แม่นจะอ่าบ่ได้ผัวบ่ได้มาอยู่เรือนเมียเด้บ่มีจะแบบผู้ชาย
ไปสู่ผู้บ่าว
ผู้ชายน่ะไปสู่ผู้สาวน่ะบ่บ่ค่อยมีปานใดเนาะมีแต่ผู้สาวน่ะไปสู่ผู้บ่าวเอาผู้มีค่าดองถูกใจก็คือไปอยู่นำผู้บ่าวโลดไปอยู่นำผัวโลดบัดแล้วอยู่สองสามปีบ่ถูกกันก็เมือ
แม่น อืมข้อยก็อายุสิบแปดสิบแปดแล้วเด้ <laughs> อ่าสมมุติอ่าน้องๆนี่สมมุติว่าคันมีคนมักตอนนี้น้องก็สิอ่าสร้างครอบครัวอยู่บ่หรือว่าให้มันฮอดอายุสิบแปดปีจึงเอาได้ถ้ามีคนมักหั้นนะ
สร้าง
เอาได้อยู่บ่
สร้างเนาะ
เอาได้
เพราะว่าหมู่คู่อ่าของน้องในหมู่บ้านนี่หลายๆคนเขาจะเอาผัวหรือบ่สิบห้าปีนี่บ่โอ้ทุกคนเลย
พอสิมีช่องทางติดต่ออยู่บ่แต่ละคนนะ
มีเฟซอยู่บ่น้อง
มี
มีในใดในใดเฟซเจ้า
มีเนาะ ชื่อจั่งใดเฟซ
เปิดตั้งอย่างนั้น
ฮะ ได้เฟซนะ
ซื้อเฟซจังใดบ่ฮู้ลืมแล้วบ่
แม่
เออสาวนี่ได้สาวแลน
ได้เฟซเจ้าสสเลด
สเลด ซื้อเฟซจังใด
ซื้อเฟซ แล้วเจ็บไม่ใส่เธอ
อืมแล้วเจ็บไม่ใช่เธอ
อะไรนะ
เจ็บแล้วไม่ใช่เธอแทงแล้วไม่ใช่เธอ
เออโอ้ย
โอ้ย
ฟังชื่อเฟซซื่อๆก็เจ็บใจแล้วค่อยนะ
เดี๋ยว ส่วนสาวกกบ่ชื่อเด้อบ่สาวกก สาวกกคนหล่อบ่
งาม งาม
คนงาม เอ้าบ่ชื่อบ่สาวกกเป็นจะได้เพจเจ้าชื่อในใดน้อง
เฮือนเพิ่นพี่น้อง มุงด้วยหญ้าคาเด้อพี่น้องเอ้ย
อันนี้เป็นบ้านเจ้าบ่สาวเล่น
แม่น
อ๋อเฮือนเจ้าเนาะ มื้อนี้มาเยี่ยมมายามบ่ได้พอเอ้ยเจ้า เอ้ยเจ้าไปกับไปกับผู้บ่าวอยู่เมืองแล้ว
หึ มีเอื้อยอีกบ่
ฮะ ฮะ
นี่แหละชาวแชกนะชาวแชกนะเออเราแหละ
ไปกับผู้บ่าวบ่ ฮะบ่ฮู้บ่
มีเอื้อยจักคน
<coughs> เอ้ยเจ้าไปซื้อหยังอยู่เมือง ไปเจิงเด้อ
ชาวโกกแฟนไอ้เจ้าลืมหรือเปล่าว่าเจ้าเอาตกลงมื้อนั้นเป็นผู้ชายให้ได้
นี่แล้ว
นา
เขาตกลงกันได้มื้อนั้น
แล้ว สาวกกนี่มีเบาแก้วจองแล้วแม่นบ่
จองแล้ว
บ่จองมันแล้วเจ้าบ่ยัง ฮะ
โอ้ยคันซั่นค่อยก็มันได้เด้อแล้วว่า ห้าพัน กีบเอาเลยข้อยสิมันตอนนี้มันอรรถมันอรรถ
ยังโสดบ่มื้อนี้บ่หรือว่าจังใด
ยังโสด
นี่
คันโสดอยู่เนาะ
คันเจ้าอยากได้เจ้ามันเอาโลด
แล้วแล้วแล้วเบาแก้วนี่มีแต่แอบฮักผู้สาวแหละ
สิมันไว้ทั้งสองสาวเลยแหละซะ
แม่นแม่น
เพราะว่าเขาก็ยังว่าโสดอยู่เด้จ้ะ สาวอันนี้นะสาวแลนสาวหยังนี่มีเอื้อยจักคนก็
ชาวแรด
สาวแลดเนาะ มีเอื้อยจักคน
สามคน
สามคน มีแต่ผู้สาวบ่ หรือว่าสร้างครอบครัวแน่
บ่ ผู้หนึ่งสร้างครอบครัวแล้ว
ยังอีกสองคน
แม่น
ที่เป็นผู้สาวนะ
แม่น
โอ้แต่ตอนนี้นะเขาเจ้าไปเมืองแล้ว อืมแสดงว่าเฮือนของเจ้าน่ะมีแต่ผู้สาวบ่มีผู้ชายบ่
มีผู้สาว
ผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายมีอยู่บ่
มีผู้ชาย
ผู้ชายจักคนเฮือนเจ้า
หนึ่งคน
หนึ่งคน
อืม
อ๋อส่วนสาวกกเด้สาวกกเฮือนเจ้าจักคนเนาะ
ผู้หญิงสี่คน
ผู้ชายสามผู้หญิงสอง
อ๋อ อ่า
ผู้ชายชี
ผู้ชายสาม
ทางอ้ายพร้อมทาง
สาม
ผู้หญิงสอง
อ้ายพร้อม
ก็คือ
ทางคอยผู้หนึงเป็นชี
อีพ่อเด้
ขอเป็นไปแล้ว
อ๋อเจ้าเจ้าเจ้าบ่มีอีพ่อ
โอ้
มีแต่ไอ้แม่กับอ้ายเอื้อย
เป็นลูกกำพร้าเนาะ
เป็นลูกกำพร้าทุกคนเลย
เป็นลูกคนที่เท่าไรเจ้านะ
เป็นลูกสาวหล้าบ่
แม่
ว้าสาวลาพี่น้อง
อ๋อสมพองามเนาะ
อันนี้ก็สาวลาคือกันบ่
สาวหล้าเบิด
โอ้เนาะ
อืม นอนก็นอนนำกัน
ใครที่ได้ลูกสาวลานี่ถือว่าโชคดีได้บ่แม่นง่ายๆเด้ได้ลูกสาวลาไปครอบครองนี่ถือว่าเก่งได้ทุกคนเด้ต้องดูแลให้ดีๆเด้คันซั่นนะพ่อแม่เขามาเอาคืนเด้ลูกสาวลานะต้องฮักต้องแพงเขาเด้
แม่นแม่น
เนาะแม่นบ่
ลูกชาวลาละมูลคอนเขาว่ามูลหลาย
แต่ละคืนนะมีอยู่บ่ผู้บ่าวมาลมกลางคืน
มี
มีเนาะ ผู้บ่าวบ้านใดที่มา ฮู้อยู่บ่
บ่รู้
บ่ฮู้จักเนาะ
แม่น
นอนนำกันจักคนก็
สี่คน
สี่คน มีแต่คนโสดบ่หรือว่ามีคนที่มีผู้บ่าวแล้ว
มีแต่คนโสด
ป๊าดโตแสดงว่าเฮือนสาวโสดพี่น้องเอ้ยนอนนำกันสี่คนไผอยากมาก็มาได้เนาะอยากเอ่อถ้ามีโอกาสทุกคนอยากมาเบิ่งเฮือนสาวโสดเด้เนาะอยากมาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะว่าเฮือนสาวโสดน่ะเป็นจั่งใดทุกคน แต่ว่าเราจะบ่ค่อยได้มีเวลานะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวโอกาสหน้าเนาะถ้ามีเดี๋ยวสิมาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งอืมมาถามไหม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 
อ๋อฮะ
ไปอาบน้ำอยู่ไสบ้านนี้หมู่บ้านซุมเจ้านี่
ไปอาบน้ำห้วย
น้ำห้วยบ่
เสียงแฮดลาไปเด้อ
โอ้หลายบ่คนที่ไปอาบนะตอนแลง
หลาย
ผู้สาวคือสิหลายเลยเนาะ
แม่
มีจักคนผู้สาวอยู่หมู่บ้านนี้
บ่รู้
บ่ฮู้แต่ว่าหลายเนาะอ่าจากที่เราเบิ่งกี้นี่แม่นน่าจะหลายหลังคาเรือนอยู่เด้อทุกคนเลยเนาะหมู่บ้านแห่งนี้น่าจะหลายหลังคาอยู่ดอกประมาณเจ็ดแปดสิบหลังคาบ่จักเพราะว่ากว้างอยู่เด้อทุกคน จากทางที่เรามาเนาะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งซื่อๆดอกฮู้อยู่บ่ว่าจากหลังคาเรือนหลังคาเรือนหลังคา
สิดง
ตะดัง
กินก่อนกินบ่
ตะดัง
ตะดัง
บ่ฮู้จัก
กินบ่กิน
อ้าว
เอ้อมีขนม
กินแล้วติดใจได้
ระวังอย่ากินได้กินติดใจได้
อย่ากินได้ ผู้บ่าวตะโอยเนี่ยบ่บ่ง่ายได้ติดใจอีหลีได้
เออ
มีเสน่ห์ได้
มีเสน่ห์แรงได้
กินค่อยกินยังมักค่อยโลด
นั่นคันคันบ่มักแล้วก็บ่กินเด้อไว้ก่อนบ่ต้องกินก็ได้บัดเราเมื่อก็เอาไปถิ้ม
บ่กินบ่กินน้อยก็บ่กินน้อยอ่ะ
อ้าว
ให้
ให้แต่ผู้สาวบ่เฮาบ่ให้บ่
นี่เห็นหยัง
ผู้สาวส่ำน้อยผู้สาวขึ้นใหม่มีแต่คนงามๆทุกคนเลยหมู่บ้านนี้เนาะ
กำลังฮิตกำลังฮิต
จบๆงามๆแม่น
สาวลาวอายุสิบห้าปี
อายุสิบสี่ สิบห้าปีนี่ถือว่าผู้บ่าวกำลังมักเลยทุกคนเลย
ไปใช่มั้ยเลย
แม่น
กำลังฮิตเนาะผู้บ่าวแบบกำลังนิยมแหละพี่น้องส่ำนี้นะสิบเจ็ดสิบแปดแม่นเขาจะบ่ค่อยได้มาปานใดแล้วบ่ค่อยได้มาลมแล้ว
หมดบ่ พอดีหมดเลย
แต่ส่ำนี้นะผู้บ่าวแฮ่งมักเลยเนาะผู้บ่าวมาตลอดแม่นติ
เริ่มเบาถุงแล้ว
คู่คืนที่ผู้บ่าวมานะ
อ้าว ให้ตลอดเลยบัดนี้
นะปั่นกัน
ฮะ
เอาฟรีไป
แม่นบ่ผู้บ่าวมาลมคู่คืนอยู่บ่
ผู้ชายค่อยบ่ได้บ่เอานะเนาะ
ผู้บ่าวมาหาบ่มี
บ่ แม่น
มันเป็นบางคืนซื่อๆเออหรือว่าเขาเขาไปผ่านแล้วเขาก็ขึ้นไปลมจักหน่อยเขาก็เมื่อบ่ปกติแล้วเวลาลมผู้บ่าวนี่จักโมงดึกสุด
แม่น สิบสองโมง
สิบสองโมงเนาะ
แม่น
เกินนั้นแม่นลมบ่ได้บ่
คันค่อยมาค่อยอยู่แจ้ง
ถ้า ถ้าเป็นแฟนเนาะเดะซะประมาณจักโมง
บ่จัก
แจ้งก็ได้
บ่จักแจ้งก็ได้เนาะ
บ่เคยมีแฟน
โอ้ยเนาะสองคนนี่ไผเคยมีแฟนบ่
อ้ายนี่
บ่มีไผเคย
บ่เคยเบิดเลย
แม่น
อืมยังเรียนอยู่บ่
บ่ บ่ได้เรียน
บ่ได้เรียนแล้ว
แม่น
แต่บ่เคยมีแฟน ถ้ามีคนมาจีบนี่พร้อมคบแล้วก็พร้อมพร้อมแต่งเลยบ่
แม่น
โอ้ยพี่น้องจังแม่นอ่าโชคดีได้ไปที่ใดไปนี่พี่น้องเอ้ยเนาะคบแล้วก็แต่งได้เลยมือเฮือนผัวได้เลยเนาะใครอยากอ่ามีแฟนก็ฟ้าวมาจีบเด้อเนาะ
หาอีกแล้ว ทอดอีกแล้วสาวกกคนงามใช้เจ้าว่ามันสิพาคอยไปหาหน่อไม้รวยเจ้าไปหามาไว้แล้วบ่คันหาเว้าแล้วสาวกกปิ้นหน้าหนีรถ
ยังบ่ได้เปิดอะไรเอ้ยออกมาเลย
อยู่ใช้หน่อไม้บ่อนหาหน่อไม้น่ะไกลบ่
ไป
เจ้าว่าว่าสิพาคอยไปหาหน่อไม้ได้มื้อนั้น
ชาวดอยเด้อทุกคน
ไปหน่อยไปหาเพื่อนได้
ไปหาแล้ว
ไปหาแล้ว
แล้ว
ได้คลิปเลยแหละ
แกงแล้วเนาะแล้วทุกคนทำมาบ่ทันครับช่วงเช้าพากันไปหาหน่อไม้
แล้วแล้วบ่สาวกกเจ้าเสียหญ้า
ยัง
มื้อนั้นคือว่าบอกอ้ายว่าไปเสียหญ้าซอยสุดท้ายไปปะอ้ายมื้อนั้นเป็นจังไดอ้ายท่าบัดโดนๆมื้อนั้นน่ะ
บ่ได้ไปมื้อนั้น
บ่ได้ไปบ่
ไปหาหน่อไม้กับแล
โอ้ไปหาหน่อไม้อีกเนาะ
ไกลบ่มองไปหาหน่อไม้นะแต่ละเทื่อที่ไปนะเยิงบ่
บ่
มื้อหน้ามื้อหน้าพาอ้ายไปหาเด้อ
เบิน โอ้ถ้ามีโอกาสสิไปหาเบิ่งพี่น้อง
อย่าพาเขาเว้ายืนเจ้า
เยืองก็คือไก่เนาะ
อืม
ไก่อีหลีเหรอ <laughs> เยืองลึๆ
มื้อนี้ก็กลับมาจากไปหาหน่อไม้แล้วบ่
แม่น
เมื่อยเนาะแม่นบ่บ่เมื่อย
โอ้บ่เมื่อยไปอีกจังหน่อย
บ่เมื่อย
ถือว่าเก่งใด
เนาะ ไปอีกบ่จะเว้าแล้วมันในว่าสิพาค่อยไปวะ
คันบ่เมื่อยนี่ถือว่าเก่งใดบ่เมื่อยแล้วเพราะว่าในเขตนี้เขาเจ้าสิอ่าไปหาหน่อไม้ตั้งแต่อายุสิบ
ไปลอง
เอ็ด สิบสองปีก็รู้จักทำมาหากินแล้วทุกคนเอ้ยหาหน่อหมอกหน่อไม้หาซ่อนปูซ่อนปลาหาอยู่หากินเนาะ
แม่น
อืมจะเก่งตั้งแต่น้อยๆทุกคนเลยในเขตนี้เนาะเขาเจ้าจะดุมันขยันเพียรนะทุกคนการหาอยู่หากินตักน้ำเป็นเรื่องปกติในเขตชนบทพี่น้องเอ้ย
ตักน้ำแล้วบ่สาวเล่นสาวกก
ยัง
ยัง
แม่น
เอ่อน้ำเบิดแล้วบ่หรือว่าจั่งใด
ยังบ่ได้เบิด
ยังบ่เบิดหลังจากน้ำเบิดแล้วไปตักต่อบ่
แม่น
อ๋อไปบ่ไปนี่มัดงี้เมียน
ไกลบ่เยิงบ่
เยอะ
โอ้เยิงคือไกลเลยทุกคนเลยไกลแฮงเนาะต้องขี่รถจักรไปบ่หรือว่าย่างไปก็ได้
แม่น ย่างไปก็ได้
แต่ว่ามันไกลเนาะอืมกว่าสิไปฮอดน่ะก็เมื่อยหลายเติบอยู่ดอกแต่ว่าน้องๆเพิ่นน่าจะบ่เมื่อยดอกเพราะว่าเป็นคนพื้นที่พี่น้องต้องไปตักทุกๆเช้าและก็ทุกๆตอนแลงเวลาที่ไปตักน้ำที่ไปตักหลายที่สุดแม่นตอนเช้าหรือว่าตอนแลงมักไปตักน้ำนะแต่ละเทื่อตอนเช้าเนาะหลังจากไปตักน้ำแล้วก็ไปไร่ไปสวนบ่อืม
ขี่รถจักรก็ได้ ตอนเช้า
จักโมงที่น้องไปอาบน้ำนะ
สี่โมง
สี่โมง ตอนนี้จักโมงแล้วตอนนี้สองโมง
ตอนนี้ห้าโมงแล้ว
<laughs> สี่โมงอย่างเลยนะเออน้องเอ้ย เวลาไปอาบนี่หลายๆคนบ่อาบน้ำบ่น้ำห้วยบ่เขาจะอาบบ่ อ๋อพี่น้อง อันนี้จะเป็นสาวกกกับสาวแรดเด้อพี่น้องครับแม่นมาได้เด้อครับ ขาตั้งกล้องอัน เออ เจ็บเจ็บ อาสาวกก นางจริงๆเป็นเมียผู้เฒ่าหมดสงสารเด็ก <laughs> เอ้ยน้องอ่ะ น้องก็สิอ่าหากันมาแต่หาหน้าใหม่พี่ สบายดีเด้ออ้ายคำเพชร
สาวแรดกับสาวกก
บ่ได้ติดบ่จะว่าดึงเขาน่ะบ่ได้ติดบ่
ที่ อิหยัง
จะตัดเอาบ่
ยัง
ฮะ
เนี่ยบ่บ่ได้ตัด
จะว่าอาบน้ำแล้วค่อยดึงน่ะได้ก็ขึ้นไปสิติดได้เพื่อจะเฮ็ดบ่ติดค่อยก็เอาไว้เลยได้
ลองเบิ่ง
เอาไว้แล้วนะมันบ่ติดดอก สาวกกกับสาวแรดขอถามแหน่ที่เจ้าว่าค่าดองนะ ห้าพัน กีบก็ได้นะได้แท้ซะบ่
ได้แท้
โอ้ยเอามามั่นไว้ก็ได้บ่
ได้
คันซั่นขอสิมั่นไว้ทั้งสองคนเลยได้ซะ
ได้
มันเพื่อไว้ให้ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี ไผที่ เอฟ ซี คนใดที่อยากได้เดี๋ยวสิมั่นไว้เด้อบ่ฮู้ว่ายังยังอยู่เงินว่าบ่มีเบิ่งก่อนสิมั่นอ่าสองสาวนี่ไว้
อันนี้ยิ้มงามกว่าเลยนะ
โอ้พอดีเลยนี่ยังเหลือ สามพัน กีบนี่ อ่า
เขามันผู้สาวบ่
เออมันผู้สาวไว้นี่
มันผู้ใด
สาวพัน
มันทั้งสองคนเลยคนละ
เออ
สิบพันกีบนี่พอได้เติมบัตรนี่ เพราะว่าผู้สาวว่า ห้าพัน กีบก็มันได้อยู่แม่นบ่มันได้บ่
แม่น
ได้แท้เนาะ
ได้แท้
ยังบ่พอว่าเนี่ยยังกะ
คันซั่นน่ะบ่ต้องบ่ต้องมีผู้บ่าวเด้อว่าซะ
อืมปิดโลดประตูตอนแรกล็อกโลดประตูบ่ให้ผู้บ่าวขึ้นมาเล่น
คันมันแล้วน่ะบ่มี บ่มีผู้บ่าวก็ได้ได้บัดนี้
ข่อยมันก่อนแล้วข่อยขนมก้อนหนึงแล้วข่อยมัน
โอ้ยขนมน่ะบ่เอาเนาะ นานบ่เอาเอาอันนี้เป็นเงินมันไว้พี่น้องมันเอ่อเพื่อ เอฟ ซี เนาะคนใดอยากจีบก็จีบได้เลย เนาะสิมันเพื่อ เอฟ ซี ไว้เอาไผเอาละผู้นั้นเด้อ มันไว้สองคนคนละ สิบพัน
อืม
เพื่อให้น้องๆเพิ่นได้เติมบอกเติมบัตรพี่น้องเอ้ย
อันนี้
ใส่ธงใส่ธง
ไปไปยังไงนะ เจ๊กกันโลดผู้ผู้ละครึ่ง
เออเพราะว่าสมเจ้าว่ามันไว้
<laughs> ได้
ห้าพัน กีบก็ได้อันนี้นะคอยให้ สิบพัน กีบพุ่นได้ มันหลายได้
สาวพันสาวพัน
เอาคนละ สิบพันกีบ
คนละสิบพันกีบ
เออรวมกันก็เป็น สามพัน
มีหยังบ่มีข้าง
เอ
มันมัน
บ่นี่นะ
ฟซี
กว่ากว่ากว่า ห้าพัน
บ่
ที่น้องๆเพิ่นเว้าอีกได้ว่ามัน ห้าพัน ก็ได้อันนี้ สิบพัน นี่แฮงหลายแล้วเนาะ
บ่มีบ่มีค้างทางกลางนี่
ถ้าให้หลายกว่านี้ก็คือสิดีแล้วเนาะ ถ้าไผอยากมามั่นไว้หลายกว่าคอยก็เอาบ่
มันคือบ่มี
เอา
เอาเนาะแฮงดีเนาะ
มัน
แม่นบ่ แม่นบ่สกก
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ย มันสาวเขตชนบทไว้แล้วพี่น้องเพื่อ เอฟ ซี เนาะมันเพื่อ เอฟ ซี เด้อถ้า เอฟ ซี บ่เอาก็บ่ค่อยเอาแหละ <laughs> เนาะแต่มันเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มันทั้งสองสาวเลยเนาะ
บ่าวโก้ย เอฟ ซี ว่าว่าบ่าวโก้ยขอยืม สิบพันกีบมันไว้ให้ก่อน
ได้ได้ได้
มันให้มันให้แล้วเด้อมันให้
ให้แล้วให้แล้วเด้อไอเด้อ
ให้แล้วเด้อ
แล้วเด้อ
มันมันให้แล้วเด้อ
แม่นแม่นบ่าวโก้ยมันให้แล้ว
แม่นมันให้แล้วเด้อครับเอาโลดมันคนใดเนาะ
อืมเสื้อฟ้าบ่
หรือว่าเสื้ออะหยัง
สีลาย
เออเสื้อลายหรือว่าเสื้อฟ้าเดี๋ยวสิบอกน้องเพิ่นจับหัวไก่นะจับคอมันบีบโลด
เอา
เป็นได้บัดนี้ได้แท้บ่
ได้แท้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้คือแบบเป็นอ่าผู้สาวในเขตชนบทเนาะถ้าหากว่าเฮาสิมั่นนะมั่นได้แท้เด้อทุกคนแต่ปกติแล้วในเขตนี้นะ
ขึ้นจากนอนมา โอ้ยปี
ถ้ามีแบบผู้บ่าวผู้สาวเขาถือกันนี่เวลาเขาเอาเงินมามั่นกันนี่เท่าใด บ่
สามสิบ
สามสิบบ่เงินมั่นซื่อๆได้มันเป็นเงินแบบผู้บ่าวผู้สาวหั่นนะ
สามสิบ
ล้านหนึ่ง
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 แม่น
มันก้อนเนาะค่าด้องคือสามสิบล้าน
โอ
แม่น
อ๋อ
แต่ค่าดองนะสามสิบล้านเนาะ เออกินนี่แม่นน้องๆเพิ่นก็เว้าหยอกเว้าหัวนี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่คุยให้กินนี่ก็เป็นแบบเอ่อเว้าแบบให้หยอกซื่อๆไผสิไปเอาเงิน สิบพัน กีบแล้วมันไว้เนาะ
แม่น
เออถ้าเป็นเงินมันไว้เรื่องแบบผู้บ่าวผู้สาวแม่นล้านกีบพี่น้องส่วนค่าดองแม่นสามสิบล้านกีบเนาะ แล้วมาแต่งได้เลย มักผู้บ่าวรุ่นใด
รุ่นใดก็มัก
รุ่นใดก็มัก
แม่น
รุ่นร้อยปีก็มัก เฮ็ดหยังบ่ได้ย่างบ่ได้ให้เจ้าป้อนข้าวป้อนน้ำก็มักบ่
<laughs>
<laughs> มักปาโต บ่มักติหรือว่ามักแท้ คันมักแท้นะก็สิเอาอันน่ะอันหยัง ปู่คอยมาเด้ <laughs> มักแท้บ่หรือบ่ มักแต่เฉพาะคนที่ยังเฮ็ดเวียกได้เนาะ
กึกเบิ้นเด้มันมือเบิ่งกึโอ้
เออ
<laughs> ไอ้เบิ้นบ่
บ่ถ้า
แนวดัง
บ่ถามแท้แบบอ่ามักผู้บ่าวประมาณจักปีขึ้นไปหรือว่าอ่าห้าสิบลงมาหรือว่าสิบเก้าปีขึ้นไปมักประมาณใด
สาวปี
สาวปีเนาะ
สาวปีขึ้นไป
แม่น
โอ้ก็สิมักเป็นรุ่นอ้ายแหน่จักหน่อยเนาะ
บ่ สาวปีขึ้นไปหับได้
สาวปี
สาวปีลงมาหับหับบ่ได้
สาวปีขึ้นขึ้นฮอดเท่าใด
เออ
ตั้งแต่สาวปีขึ้นฮอดจักปีบัดนี้ผู้บ่าวที่มัก หึ ไว้จองให้ เอฟ ซี แล้วเด้อ
ยังบ่มีบ่
ยังบ่
ยังบ่มีเนาะ งามแท้สาวเพิ่นว่าขอบใจ เอฟ ซี นี่เด้อ
ขอบใจ
ขอบใจ Where you from is you don't miss me Xing ข่อยบ่ฮู้เด้อแปลบ่ได้เด้ออ้าย งามงามทางสองเลยบ่าวแม่นงามหลายเด้ออ้ายคำเพชร ขอบใจ เอฟ ซี แน่
ຂອບໃຈເດີ້
อืม so beautiful โอ้ยน้องสาวน่าฮักหลาย ขนาดไม่แต่งหน้า สวยแบบธรรมศาสตร์ ถ้ามาอยู่ไทยอาบน้ำสะอาดแต่งหน้าอีกยิ่งสวย โอ้แม่นแล้วครับ น้องสวยมากเลยเด้อ
เลี้ยวมานี่นะคนงามหนึ่งสองสามโอ้ยงาม
สาวลาวมีแต่คนตาฮัก แม่นตาฮักหลาย น้องฮักก็มาไปหาหน้าใหม่เด้ออ้ายเอ้ยงานแบบธรรมศาสตร์เลย อันนี้จะเป็นสาวกก สาวแรด นอนกันนอนนำกัน นอนนำกันสี่คนเนาะ
แม่น
นี่ เวลาไปนอนก็คือไปนอนนำกันเป็นสาวโสดทุกคนอ๋อเพราะว่าเจ้าที่บ่ได้ไปเฮ็ดงานนำเอื้อยก็คือเจ้าอ่าซอยเวียกไอ้แม่ ตอนนี้อยู่นำกันยังหกคนบ่ฮะ
ห้า
ยังห้าคน
แม่น
เพราะว่าเอื้อยไปเฮ็ดงาน หลังจากได้เงินเดือนแล้วก็ฝากฝากให้บ่นำให้พ่อไอ้แม่นำนายแม่กับน้อง
แม่น
อ๋อ เพราะว่าอีพ่อเสียก็ประมาณอ่าสี่ห้าเดือนเลยเนาะ นี่ทุกคนเลยสงสารเลยพี่น้อง สาวกก ปกติน้องก็อยากไปเฮ็ดงานคือเอื้อยคือกัน สาวสีน้ำเงินเสื้ออะไรเสื้อกกเนาะแม่นบ่กก
แม่น
ซื้อเนาะแต่ว่าสังกะสีน่ะมันมีหลายอยู่อยู่เมืองเนาะอืมก็ญ้อนแบบครอบครัวทุกข์ยากแล้วแหละทุกคนเด้เพื่อนน้องเพิ่นก็เลยแบบบ่มีสังกะสีมุงด้วยหญ้าคาน่าจะมุงมาด้นเลยแหละเพราะว่าหญ้าคามันก็สิมุนไปแล้วสิเปื่อยไปแล้วพี่น้องน่าจะประมาณอีกปีสองปีนี่ก็อยู่บ่ได้เลยเรือนหลังนี้เนาะ
แม่น
อืมเพราะว่ามันเปื่อยไปแล้วทุกคนเด้น่าสงสารครอบครัวของน้องแลดเนาะน้องแลดบ่เอิ้นบ่ถูก
แม่น
อ๋อพี่น้องมาไปแหละไปไล่ใช่ละ
สาวกกสาวเลดตอนนี้ไอ้กลับกันเด้อเพราะว่าน้องๆก็สิอาบน้ำเนาะยามแลงๆทุกคนเลยไปอาบน้ำห้วยบ่น้อง
แม่น
โอ้เอาจังใดก็อ้ายก็ขอตัวกันเด้อน้องเด้อมื้อหน้าอามาเยี่ยมมายามกันใหม่เนาะถ้ามีเวลาว่างคลิปนี้ขอจบไว้ที่นี่ก่อนคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายพี่เน่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย